สวัสดีค่ะทุกคน คืนนี้พรีเมียร์ลีกมาเต็มถึง สี่ คู่ด้วยกัน มีทั้งเกมใหญ่สุดมันและเกมลุ้นเซอร์ไพรส์แบบห้ามกระพริบตา วันนี้เรามาเจาะลึกแต่ละคู่ให้ครบฟอร์ม สถิติ ความพร้อม พร้อมทัศนะสไตล์สายดูบอลจริงและเล่นบอลเป็น ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คู่แรกเลยนะคะ สองทุ่มตรง ลิเวอร์พูลพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เริ่มกันที่แอนฟิลด์ค่ะ ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจ เกมรุกไหลลื่นมาก ทั้งซาลาห์ ดิอาซ และนูเยส ต่างก็ทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แดนกลางได้โซบอสไลท์กับแม็ค อัลลิสเตอร์ ทำให้การต่อบอลจากหลังสู่หน้าดูเนียนตา จุดแข็งคือเพรสซิ่งเร็ว และเปลี่ยนเกมไวมาก ส่วนเวสต์แฮมถึงจะดูเป็นรองแต่บอลของมอยส์ไม่ได้มาแค่ตั้งรับนะคะ พวกเขามีตัวทะลุทะลวงอย่างจาร์ร็อด โบเวนที่สามารถเปลี่ยนเกมได้จากจังหวะเดียว รวมถึงพาเกต้าที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมกลางสนามได้ดีมาก ฟอร์มหลังสุด ลิเวอร์พูลชนะ ห้า นัดรวด ยิงเฉลี่ยเกมละ สองจุดหก ลูก เวสต์แฮมชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ความพร้อม ลิเวอร์พูลมีขุมกำลังเกือบครบ ฟานไดค์ โคนาเต้ประจำการ เวสต์แฮมจะขาดเพียงผู้เล่นสำรองบางตำแหน่ง แต่ตัวหลักพร้อมทั้งหมด ทัศนะ เกมนี้จังหวะบุกของลิเวอร์พูลจะดุดันกว่าแน่นอน แต่เวสต์แฮมอาจจะไม่ได้มาตั้งรับเฉยๆ ต้องจับตาจังหวะสวนเร็วให้ดีเลยค่ะ มาต่อกันที่คู่ที่สองนะคะ สองทุ่มตรง เชลซีพบกับอิปสวิชทาวน์ อีกคู่ที่น่าสนใจ เชลซีกำลังพยายามกลับมาเรียกฟอร์มเก่ง แม้ภาพรวมจะยังไม่คงเส้นคงวา แต่ในบ้านของพวกเขายังมีแรงกดดันคู่แข่งได้ดี เกมรุกพึ่งสเตอร์ลิง โคพาลเมอร์ และนิโคลัสแจ็กสัน สลับกันขึ้นเกมจากสองฝั่ง ถ้าเชลซีต่อบอลการติดตั้งแต่แดนกลางจะอันตรายมากค่ะ ด้านอิปสวิชทาวน์ทีมน้องใหม่ที่เล่นบอลกล้าแลกและกล้าเสี่ยง มีสปีดเกมที่เร็ว ตัวริมเส้นเติมได้เร็วมาก แล้วใช้ลูกยิงไกลได้ดี เกมเยือนของพวกเขาก็ไม่ได้แย่ แต่เจอทีมใหญ่บางทีก็จะหลุดตำแหน่งง่าย ฟอร์มหลังสุด เชลซีชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมในบ้านแพ้ยาก อิปสวิชชนะ สาม แพ้ สอง ยิงได้เกือบทุกนัด แต่ก็เสียเยอะเช่นกัน ความพร้อม เชลซียังไม่มีเอ็นคุนคู แต่ตัวเลือกในเกมรุกมีให้ใช้งานพอสมควร อิปสวิชจัดเต็มชุดใหญ่มีทั้งหัวหอกและวิงแบ็กสปีดจัด ทัศนะ ถ้าเชลซีไม่เร่งเกมเกินไปน่าจะคุมจังหวะได้ แต่ก็ต้องระวังอิปสวิชเล่นแบบไม่กลัวเลยค่ะ มาต่อกันที่คู่ที่สามนะคะ สองทุ่มตรง วูฟแฮมตันพบกับสเปอร์ มาถึงเกมที่คาดเดายากที่สุดของวันนี้ วูฟกับสเปอร์ วูฟในบ้านเล่นดีหลายเกม มีเกมรุกที่เร็ว โดยเฉพาะคูเนียกับฮาวาซีซาน เกมสวนกลับพวกเขาใช้จังหวะเดียวเข้าได้เลย และยังได้เสียงเชียร์ในบ้านหนุนตลอดเกม ส่วนสเปอร์ยังเล่นเกมรุกได้น่ากลัวค่ะ พวกเขาใช้การเติมเกมจากวิงแบ็กที่ลากลึกมาก อย่างเปโด ปอโล กับอูโดกี้ แต่ปัญหาคือแนวรับที่เปลี่ยนบ่อยเพราะมีตัวเจ็บทำให้เสียประตู แทบทุกนัด ฟอร์มหลังสุด วูฟชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง สเปอร์ชนะ สาม แพ้ สอง ความพร้อม วูฟตัวหลักพร้อมลงครบ เกมรุกเร็ว สเปอร์ยังขาดมิดฟิลด์ตัวตัดเกมแต่เกมรุกอยู่ครบ ทัศนะเกมนี้มีสิทธิ์เปิดเกมใส่กันมันมาก ใครคุมจังหวะสวนกลับได้ดีกว่า มีโอกาสครองเกมเลยค่ะ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายของวันนี้ สี่ทุ่มครึ่ง นิวคาสเซิลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนี่คือคู่ใหญ่ที่สุดของวันนี้ค่ะ นิวคาสเซิลเล่นในบ้านที่เซนต์เจมส์พาร์ค ซึ่งเต็มไปด้วยพลังและความเร็วเกมรุกของพวกเขาอันตรายมาก โดยเฉพาะไอแซค กอร์ดอน และอัลมิรอน จุดเด่นคือการเล่นเร็ว เปลี่ยนจังหวะเกมได้ดีมาก ส่วนแมนยูภาพรวมอาจดูดีขึ้น เพราะชนะหลายเกมติด แต่รูปเกมยังขาดความเนียนและการครองบอลในแดนกลางไม่แน่น ถ้าโดนบีบเร็วหรือเสียบอลกลางสนาม มีสิทธิ์พังได้เลยค่ะ ฟอร์มหลังสุด นิวคาสเซิลชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แมนยูไนเต็ดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ความพร้อม นิวคาสเซิลยังขาดแนวรับบางตัว แต่เกมรุกอยู่ครบ แมนยูยังไม่มีกาเซมิโร่และลิซานโด แต่มีบรูโน่ แรชฟอร์ด และอองโตนี่พร้อมลง ทัศนะเกมนี้คือศึกแห่งศักดิ์ศรี นิวคาสเซิลมีแรงขับจากเสียงแฟนบอล ส่วนแมนยูถ้าคุมแดนกลางไม่ได้อาจจะต้องวิ่งไล่ทั้งเกมค่ะ และนี่คือสี่คู่พรีเมียร์ลีกวันนี้ วิเคราะห์แบบเจาะลึกในสไตล์ผู้หญิงที่ดูบอลจริง เล่นบอลเป็นค่ะ ชอบคู่ไหนเชียร์คู่ไหนอย่าลืมดูให้สนุก และถ้าลงทุนก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณที่รับฟังและเจอกันใหม่แมตช์หน้านะคะ บ๊ายบาย
และนี่คืออัปเดตล่าสุดจากทีเด็ดบอลวิน ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดได้ที่ แอทสกอร์บอลแปดแปดแปด มีแอดด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ